ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา บอกถึงการทำงานของ PCV valve นะครับ หรือเอ่อ PCV valve ซึ่ง ในความเข้าใจของผมนะครับ ว่าหลักการทำงานของมันเป็นอย่างไรนะครับ PCV valve มันบางท่านบอกว่าเป่าได้ทั้งสองทาง แต่ที่จริงแล้วมันมันคือคล้ายๆคล้ายๆกับ check valve นะครับ check valve ก็คือวาล์วไปทางเดียวนะครับ แต่ แต่วาล์วไปทางเดียวนั้นมัน ตัวนี้มันจะแตกต่างกับ check valve ยังไง ซึ่งมาดูตามรูปนะครับรูปวันนี้ก็ ต้องขออนุญาตครับในใน ขออนุญาตเจ้าของรูปนะครับ ซึ่ง จะมาประกอบคำอธิบายได้ดีนะครับ ซึ่งผมจะใช้ ดินสอชี้นะครับ ก็คือ PCV valve ก็คือ วาล์วเนี้ย ไอตัวเนี้ยปักเข้าไปในฝาฝาครอบวาล์วใช่ไหมเอ่อ มันทำหน้าที่ระบายควันหรือ แรงดัน หรือไอน้ำมัน น้ำมันเครื่อง เอ่อที่มันระเหยมาเป็นควันเป็นไอนั้น ก็จะถูกระบายมาทางนี้นะครับ ซึ่งแรงดันที่ แรงดันที่เกิดเกิดใน ห้องเครื่อง แล้วขึ้นมาทางฝา ฝาครอบวาล์วนะครับ มันก็ชนะไอตัวนี้ก็คือสปริงนะครับ ตัววาล์วมันก็ แรงดันมันจะชนะสปริงนะครับทำให้วาล์วเปิดในรูปนี้นะครับ ทำให้วาล์วเปิดมันก็ดันออก ออกจากทางนี้นะครับ ออก ออกไปเข้า ไปเข้าในราง ไอ ดี นะครับ ซึ่งไปเข้าในราง ไอ ดี นั้นก็ เหมือนกับเอาไปใช้ใหม่นะครับ เอ่อ แต่ถ้า แรงดันที่มันสูงมากนะครับ หรือไม่ก็ให้ใส่น้ำมันเครื่องเยอะเกินไป หรือแรงดันในห้องเครื่องมันสูง พอสูงมากแล้วเนี่ยทำให้น้ำมันเครื่อง ที่นอกจากที่จะระเหยเป็นไอแล้ว จะเป็นน้ำมันเครื่องที่เป็นตัวน้ำมันเองนะครับ ที่มันจะกระเด็นขึ้นมานะครับ พอกระเด็นขึ้นมาแล้ว มันต้องแบบแรงดันสูงจริงๆนะครับ ถึงจะมีน้ำมันขึ้นมา ซึ่ง เราไม่ต้องกลัวนะครับว่าน้ำมันเครื่องนั้นจะหลุดจะหลุดเข้าไปได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดแรงดันที่มันสูงเกินเกินเกิน แรงดันที่มันสูงถึงขั้นขนาด ให้ทำให้น้ำมันเครื่องนั้นกระเด็นขึ้นมาได้เนี่ย มันก็ คือดันดันตัววาล์วตัวนี้ขึ้นไปสุดนะครับ ขึ้นไปสุด ไอ้ตัวนี้ก็จะปิด คือมันก็จะปิด มันก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้ น้ำมันเครื่องที่หลุดรอดขึ้นมานั้น กระเด็นเข้าไปได้ ส่วนมากที่ที่จะเข้าไปนะจะเป็นแต่พวกไอนะครับพวกควันนะครับ ควันควันของไอน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับที่ที่ที่หลุดลอดเข้าไป แล้วก็ ถ้าในห้องเครื่องจังหวะที่มันจะมี ช่วงดูด หรือเปล่าแต่น่าจะมีช่วงดูดมันก็ทำให้วาล์วตัวนี้ปิด วาล์วตัวนี้ปิดปิดปุ๊บ ไออากาศที่ย้อนกลับ จากท่อไอดีก็ไม่สามารถเข้ามาได้มันจะถูกปิดตรงนี้ นะครับจากคลิปที่ผมเออผ่าผ่าตัว PCV valve ให้ดูนะครับที่ว่ามันรั่วนะครับที่ว่าเป่าย้อนแล้วมันมีลมออก ผมผ่ามาดูไอ้ตรงนี้มันจะมีโอลิงนะครับของแท้นะครับไอ้ตัวข้างในจะเป็นเหล็ก จะเป็นอลูมิเนียมหรือจะเป็นโลหะ ถ้าของเทียมจะเป็นพลาสติกนะครับซึ่งซึ่งมันอุดไปอยู่ของแท้มันจะเป็นโลหะนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีโอลิงนะครับ มีโอลิงส่วนผมที่ทำตอนนั้นคือโอลิงมันมันมันขาดมันแตกไปหน่อยหนึ่งทำให้ลมนั้นมันย้อนออกไปได้ วิธีเช็คนะครับก็คือลองเป่าดูนะครับเป่าจากทางนี้นะครับออกมาถ้าเกิดมีลมออกทางนี้นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับผมว่าก็ถือว่าวาล์วรั่วนะครับ ถ้าเป่าจากทางนี้มามันต้องไม่ออกนะครับต้องสนิทจริงๆนะครับ นะครับมันต่างกับเช็ควาล์วตรงนี้นะครับถ้าเช็ควาล์วเนี่ยมันก็คือมันไปทางเดียวมันมันสามารถไปได้ตลอดไม่ว่าจะแรงดันสูงขนาดไหนมันจะไปได้ตลอดไม่มีการบล็อกแต่ตัวเนี้ยมันจะไป ไปทางเดียวก็จริงแต่ไปทางเดียวในแรงดันที่ ที่ที่ไม่เกินที่เขาตั้งไว้นะครับ ซึ่ง ตัวของแท้นั้นเขาจะมีระดับแรงตัวสปริงเนี่ยเขาได้คำนวณมาแล้วครับว่าแรงดันเท่าไหร่ แรงดันขนาดไหนที่มันสามารถทำให้น้ำมันเครื่องนั้นขึ้นมาได้มันก็ชนะสปริงซึ่งทำให้ตัวนี้ดันขึ้นมาสุดพอสุดปุ๊บมันก็จะปิดรูข้างบนนะครับ ก็ไม่สามารถออกไปได้ ส่วนใหญ่แล้วแรงดันที่ในห้องเครื่องที่ควันมันออกและมีแรงดันในห้องห้องเข้าเหวี่ยงขึ้นมาเนี่ย มันจะแค่ชนะสปริงแค่ให้วาล์วตัวนี้เปิดนะครับ แล้วก็ ตัวควันตัวอะไรก็จะเข้าไปในนี้นะครับเข้าเข้าขึ้นมานะครับ เอาไปใช้ใหม่ ประมาณนี้ครับ ซึ่ง มี บางคอมเมนต์มีบางคนก็ต้องเป่าได้สองทาง ผมว่าไม่น่าใช่นะอันนี้ผมบอกตัวผมไม่ใช่ช่างนะครับแต่ แต่จากความที่เข้าใจจากความเข้าใจและจากการดูการศึกษานะครับมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ ลอง ลองไปพิจารณาแล้วไปต่อยอดกันนะครับหรือใครมีความเห็นที่แตกต่างกว่านี้ก็สามารถอธิบายแล้วก็ แลกเปลี่ยนกันนะครับ ทำแลกเปลี่ยนกันใน ความคิดเห็นนะครับ มาได้นะครับได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ แล้วก็มองข้ามตัวนี้นะครับทำตัวนี้รั่วนะครับรอบสวิงแน่นอนครับผมเคยเคยออมมาตอนแรกๆมันรั่ว รอบมันสวิงนะครับ ก็ มันก็สำคัญนะครับตัวนี้เรียกเขาเรียกว่าวาล์วหายใจนะครับ ซึ่งมันจะระบาย เป็นระบายควันพวก อะไร พวกควันที่เกิดจากการ ความร้อนของน้ำมันเครื่องและกลายเป็นควันนะครับขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็ดีอย่างนะครับถ้าใส่ไว้บางคนไปใส่เป็นกองกองน้ำมัน ผมว่าไม่ มันไม่น่านะครับเพราะว่าตัวเนี้ย มันช่วยให้ อย่างไอน้ำมันที่ไอระเหยของน้ำมันที่กลายเป็นควันเนี่ย ขึ้นเข้าไปในท่อไอดีเนี่ย เอากลับไปใช้ใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นน้ำมัน นิดๆหน่อยนะครับเข้าไปเลี้ยงบ่าไปเลี้ยงไปเลี้ยง บ่าวาล์วนะครับ ทำให้ บ่าวาล์วนั้นไม่แห้งไม่แห้งนะครับ ก็ จะดีกว่านะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เอามาอธิบายให้ดูกันนะครับว่ามันต่างกับเช็ควาล์วยังไงแล้วก็มันทำงานยังไงนะครับ ที่บอกว่าให้เช็คเช็ควาล์วหายใจว่ามันรั่วหรือไม่รั่วมันเช็คยังไงนะครับคือก็อย่างที่บอกนะครับถ้ารั่วก็คือเป่าย้อนกลับมาเนี่ยมันลมมันออกก็คือรั่วนะครับ เป่าย้อนมาต้องลมต้องไม่ออกนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ